กราบสวัสดีค่ะ HUKEEHABA นะคะ
สำหรับใครที่ต้องการเติม UC ใน PUBG Mobile กับ Gas Top Up นะครับ แอดไลน์ไปที่ @gas top up อย่าลืมเครื่องหมายแอด เติมถูก คุ้ม ปลอดภัย รวดเร็วแน่นอน ขอบคุณครับ
วันนี้จะมาสุ่ม skin ปืน M16 หัวใจนะคะ Max Level ที่ 5 ระยะเวลาการสุ่มนะคะ วันที่ 26 ถึงวันที่ 17 เดือนมีนาคม skin ปืนนี้นะคะ สวยและน่ารักมากๆ พลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่มี skin ปืนนี้ ในส่วนของหูขี้นั้นก็รอ skin ปืนนี้มานานเลยนะ แล้ววันนี้ก็จะมาอัพให้ได้ดูกันด้วยนะคะ และนอกจากนั้นก็มีชุดสีขาวนะ เหมือนชุดเจ้าสาวนะคะ เจ้าสาวหมีเหรอ สีขาวนะคะ แล้วก็มีชุดเก่าหัวใจ รวมไปถึงสโมกกระรอกนะคะ skin กระเป๋าด้วย เซตนี้ทุกคนราคาไม่แรงมาก เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเสียประมาณเท่าไหร่นะคะ อย่าลืมกดรับในส่วนของคูปองพรีเมียมฟรีด้วยนะคะ มันจะอยู่ตรงมุมขวาบนนะ รูปแบบการสุ่มนั้นจะเป็นแบบ double lucky นะคะ จะสุ่มทางขวาก่อน แล้วก็ไปลุ้นทางฝั่งซ้ายอีกทีนะ ของจะมีด้วยกันทั้งหมด 8 ชิ้นนะคะ เราสามารถกดสุ่มทีละครั้งนะคะ หรือว่าจะสุ่มทีเดียวเลยก็ได้นะ อย่าลืมไปกดรับคูปองส่วนลดกันด้วยนะคะ ของคุกกี้จะลองสุ่มแบบทีละครั้งก่อนนะคะ มาลุ้นกันว่าจะครบ 6 อันไหม อันนี้อันที่ 3 แล้วนะ 4 นะคะ มูลค่า UC มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ เอ๊ะ อันนี้ได้แค่ 5 นะคะ 5 ครั้งนะ แล้วก็ได้ลุ้นเป็นสโมกชิ้นแรก สังเกตเห็นไหมคะว่าสุ่มทั้งหมดเนี่ยมูลค่ามันจะเพิ่มขึ้นเป็น 255 นะเมื่อกี้ สามารถกดสุ่มทั้งหมดได้เลยนะคะ กรณีที่แบบว่าเราเนี่ยไม่เกลือสูงสุดถึง 6 ครั้งเนี่ย มันก็จะหักลบ UC ไปให้นะ ชิ้นที่ 2 ได้เป็นชุดหัวใจนะคะ และหากสุ่มทั้งหมดรอบนี้เป็น 360 UC นะคะ 3 4 5 โอ้โห และ 6 ได้เป็นแว่นตา และของชิ้นที่ 4 สุ่มทั้งหมดจะอยู่ที่ 500 UC นะคะ จริงๆอยากกดทั้งหมดนะ แต่เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไป <laughs> เดี๋ยวรอบหน้าคงจะต้องกดสุ่มทั้งหมดแหละ โอ้โห เกลืออีกแล้วนะคะ รอบนี้ก็ 6 เหมือนเดิม ได้เป็นกระเป๋านะคะ ชิ้นที่ 4 ต่อไปชิ้นที่ 5 นะคะ สุ่มทั้งหมดอยู่ที่ 675 UC มาลองกดทั้งหมดกัน อันนี้คือเกลือนะคะ ได้ 6 ชิ้นเลยนะ ชิ้นที่ 6 895 UC อุ้ย รอบนี้ได้แค่ 4 ชิ้นนะคะ รอบนี้ไม่เกลือนะ ชิ้นที่ 7 1,160 ได้เป็น skin ปืน M16 มาแล้วนะคะ รอบนี้เกลือสุดเลย <laughs> และชิ้นสุดท้าย 1,470 UC ชุดนั่นเองนะคะ และจบที่เกลือหมดหน้าตักเหมือนเดิมนะ ในส่วนของฮูขี้นั้นเหมากระดานนะคะ ก็โดนไป 4,955 UC นะ แต่กรณีที่เกลือสูงสุดนะคะ จะอยู่ที่ประมาณราวๆ 5,400 กว่า UC นั่นเอง แต่คงไม่น่าจะมีใครเกลือสูงสุดเต็ม 6 ทุกอันหรอกเนาะใช่ไหม ชอบ skin สโมกทุกคนน่ารักมากน้องกระรอกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปอัพ skin ปืนกัน M16 หัวใจนะคะ Max Level ที่ 5 นะ ใช้ท้ายไม่เยอะนะคะ จะใช้ด้วยกันทั้งหมด 7 ชิ้นด้วยกัน Level 2 Effect ค่านะคะ Level ที่ 3 ลูกลักสูงสุดสวยมากๆทุกคน Level ที่ 4 คิวฟีดและ Level ที่ 5 เอฟเฟกต์การยิงนะคะ โดนใจมากเลย มีเอฟเฟกต์ยิง แล้วก็พ่วงกับที่ห้อยเครื่องประดับนะคะ เดี๋ยวในส่วนของการรีวิว skin ปืนนี้ ไปต่อกันที่อีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เกือบลืมบอกไปนะสำหรับใครที่เหมากระดานอย่าลืมไปกดรับกรอบรูปด้วยนะคะ น่ารักมากๆ ในส่วนของอัลบั้มนะคะ บ๊ายบาย